ที่ทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของแต่นะคะแม่หนูก็อยากจะอวยพระพรให้ลูก ขอพระพรจากพระเจ้าให้กับลูกคนนี้ ที่เป็นลูกกตัญญูเลี้ยงดูแม่ตลอดมา ไม่เคยเกี่ยงพี่น้องเลยว่า เอ้าทำไมไม่ดูแม่หรืออะไรเงี้ย ทุกคนไม่เคยสนใจแม่เท่ากับลูกคนนี้เลย แม่ก็ขอบคุณพระเจ้า วันนี้นะคะเป็นวันแห่งความสุขของผู้ที่ เกิดอะทุกคนก็จะ ร่วมกันจัดงาน สังสรรค์กัน Happy Birthday กัน แต่อย่าลืมนะลูกนะทุกๆคนที่เคยมี ลูกมาแล้วหรือยังไม่มีเนี่ยขอให้รู้ว่าวันนี้เป็นวันที่ลูกทุกคนลูกเกิดมีความสุข แต่วันนี้เป็นความทุกข์ของแม่ แม่เจ็บปวดที่สุดที่จะได้ลูกคนนี้มานะ
อาเมน
ขอให้พวกเราทุกคน ที่จะรู้ว่า แม่ทุกคนรักลูก จนกระทั่ง ก่อนที่จะมีก็เหมือนกับทุกคนจะต้องมีการแพ้ท้องอะไรต่ออะไรเนี่ยลูก มันทรมานจนกระทั่งถึงวันเวลาที่จะคลอดเขาออกมา มันเจ็บปวดสาหัสนะคะทุกคนที่มีลูกก็คงจะเข้าใจ แต่ว่า แม่ทุกคนรักลูก เมื่อ ได้ยินเสียงลูกร้องมาเนี่ยออกมาแล้วโอ้ แหมมันมีความสุขที่สุดเลย ที่คิดว่าอาจจะทนไม่ไหวเกือบจะตายเนี่ย แต่เมื่อได้ยินเสียงลูกนี่มัน มีความสุขแล้วก็ คล้ายๆไงอะได้ลูกที่พระองค์ได้ประทานพรมาให้ แม่ก็รู้สึกดีใจมากที่เขาไม่เคยทอดทิ้งแม่เลย แม่ก็ขอให้พระเจ้านั้นได้ทรงอวยพระพรให้แต่นะคะ ที่เป็นลูกกตัญญูทุกคนเอาอย่างลูกแต่นะคะ เขาไม่เคยทอดทิ้งแม่เลย บางครั้งก็มีเหมือนกันดุ นั่นแหละธรรมดา นิสัยของเขาลูกแม่ทุกคนอย่างเงี้ยพูดไม่ค่อยเพราะกับแม่หรอกแม่รู้ แต่แม่เข้าใจ ก็ขอให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงลูกๆของแม่ให้พูดเพราะกว่านี้ เพราะว่าแม่อายุ
โอ้อาเมน
เพราะว่าแม่อายุมากแล้ว แม่ทุกคนนะอยากได้ยินลูกพูดเพราะๆกับแม่นะลูกนะ บางครั้งที่
อันนี้อวยพรหรืออะไร
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
ความในใจความในใจ
เดี๋ยวก่อนบางครั้งก็
อวยพรในใจมีเสียง
ผู้สูงอายุเนี่ยมันก็จะพูดอะไรผิดทำอะไรผิดก็คิดว่าเหมือนเขาเด็กนี่แหละนะเลี้ยงดูเขาต่อไปอย่าได้ทอดทิ้งเขาพระบิดาเจ้าข้าลูกซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับ
อ๋อ
ลูกแต่ที่จะให้เป็นที่เป็นผู้รับใช้ของพระองค์เป็นที่พึ่งที่ปรึกษาของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนมีอะไรก็ปรึกษาแต่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างแม่เข้าใจความรักของลูกลูกไม่เคยที่จะเสียดายของเลยสิ่งใดที่ใครอยากได้ลูกให้ทันทีลูกรักแม่ลูกก็ มีนิสัยเหมือนแม่เช่นกันนะใครชมว่าอะไรดีอะไรสวยให้ก็หมดเลยก็ขอบคุณพระเจ้าขอให้พระเจ้าอวยพระพรให้ลูกแม่จงประสบความ สุขความสำเร็จเป็นที่รักใคร่ของ พี่น้องลูกหลานทุกๆคนนะคะขอให้พระองค์ทรงอวยพระพรให้เขามีความ รุ่งเรืองในกิจการงานเป็นที่รักใคร่ของเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่และทุกคนที่พบเห็นขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนค่ะ
อาเม นอาเม นค่ะ
And I'll do the short English version that the birthday, as many of us celebrate our birthday, the birthday, but remember that who gave birth, that suffered, was in labor pain. And she reminded that the birthday that the baby came is the happiest day. It's the happiest day when the mom, dad, that, seeing the newborn baby, and she thanked God that Pita take care, among her siblings, she's the one that take care of mom the most. And she is a giver. She take care of mom. And she asked that we all as well who has mom, and to honor our mom, our dad, and also a reminder as mom or dad that's older, a remind that sometimes, words hurts. If daughter, be patient. That's what she said. Be patient to us mom and dad who are older. We're like a child again. Just be patient and use kind words.
To honor and respect. Sometimes, as she say, she might say things that's not, just be loving. And to she wants to share, and she blessed Pita. Whatever she does, prosper because she honor her mom and take care of her mom. Amen.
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 ให้ได้แล้วให้ได้ให้ได้ อ๋อแม่เต้นลืมไม้เท้าค่ะ เออ หลาย ๆ เด้อพี่น้องวู้ Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday. สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง แล้วก็อายุยืนยาว Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday! Happy birthday.
Love you, love you, auntie. Love you, auntie Dad. Love you, auntie Dad. Oh.